กราบเรียนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์ประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายพิสุทธิ์อนุตตรอังกูลนายกเทศมนตรีตำบลท่าพระ ในนามคณะกรรมการจัดงานขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดมิสท่าพระ สองพันสิบสาม หรือการประกวดสาวประเภทสองที่เทศบาลตำบลท่าพระและพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลจัดขึ้นในวันนี้ เทศบาลตำบลท่าพระเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เป็นหน่วยงานหลักและมีบทบาทสำคัญในการจัดกิจกรรมสาธารณะให้แก่ประชาชนในพื้นที่ รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรทุกเพศทุกวัยเช่น ด้านการส่งเสริมอาชีพ ด้านการส่งเสริมสุขภาพอนามัย ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การส่งเสริมกีฬาและนันทนาการ กระผมขอนำเรียนให้ท่านประธานเพื่อทราบว่าเทศบาลตำบลท่าพระได้จัดงานกิจกรรมกีฬาและนันทนาการให้แก่เด็กและเยาวชน พร้อมทั้งประชาชนในช่วงเทศกาลงานงิ้ว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อร่วมฉลองกับพี่น้องประชาชนประกอบด้วยการแข่งขันเซปักตะกร้อประเภทประชาชนทั่วไปและประชาประเภทอาวุโสอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป แข่งขันในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน และการประกวดธิดาปุงเถากงมาสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงเจ็ด ปีในวันที่ สอง พฤศจิกายน การประกวดแอโรบิกสำหรับประชาชนทั่วไปในวันที่ สี่ พฤศจิกายน และสำหรับกิจกรรมที่เทศบาลตำบลท่าพระได้จัดขึ้นในวันนี้ เป็นกิจกรรมนันทนาการสำหรับประชาชน คือการประกวดมิสท่าพระ สองพันสิบสาม หรือการประกวดสาวประเภทสอง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการร่วมฉลองเทศกาลงานงิ้วประจำปีของท่าพระ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สอง เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีโอกาสแสดงออกและการแสดงความสามารถในทางที่ถูกต้องต่อสาธารณชน สาม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของเทศบาลตำบลท่าพระและเขตใกล้เคียง ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากบริษัทห้างร้าน องค์กรภาคเอกชน ส่วนราชการและพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลท่าพระและใกล้เคียง โดยให้ความร่วมมือและสนับสนุนการจัดงานเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการประกวดมิสท่าพระ สองพันสิบสาม หรือการประกวดสาวประเภทสองต่อไปขอเรียนเชิญครับ